ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก ผู้ติดตามช่อง YouTube Channel ตามกันแจ โดยผู้การประกันภัย วันนี้ผู้การประกันภัย นะก็ แบ่งเวลาตัวเอง มาใช้ชีวิต ชนบทเนาะ ก็ จะมาทำ โคกหนองนา นะครับ เกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงตามรอย พ่อหลวงของเรานะครับ ใช้ชีวิตในเมืองมาสัก ระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ อยากกลับมาใช้ชีวิตบ้านปลายเนาะหลังเกษียณ วันนี้วันที่ 20 นะครับ 20 ตุลา 2565 นะ วันนี้อากาศ ช่วงเย็นนะสดชื่นมากเลยช่วงตอนเย็นๆใกล้จะค่ำนะฮะเวลาสัก 5:30 เนี่ยฮะ ก็ บรรยากาศ เงียบๆสงบนะครับ อยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ ก็เป็นดินแดนที่ ปลูกข้าว นะทำไร่ทำนาเป็นอาชีพหลัก อาชีพหลักของคนสุพรรณเนาะ ก็คือเกษตรกร ครับนี่เราก็มีพื้นที่ ตรงนี้หน้าบ้านนะครับ ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับเพิ่งจะมาอยู่ได้3 เดือน นะครับ ก็ ปลูกบ้านหลังเล็กๆก็ต้องเรียกเป็น กระท่อมนอนนาเนาะ นะครับ ก็โครงการ หลังใหญ่ก็จะปลูก ด้านในนะครับ ก็ต้องรองบประมาณนะผ่านหน้าฝน มานี่ก็อันนี้ เป็นเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบ้าน ก็มาอยู่ มากินมานอนมาช่วยเฝ้าที่ให้ด้วยนะ ผู้การประกันภัยก็ทำงานออนไลน์เนาะเกี่ยวกับประกันรถยนต์ออนไลน์นะฮะรับต่อพรบต่อภาษี นะครับ วันนี้ก็มีเคส ประกันชั้นหนึ่งซ่อมห้างนะครับ ของ รถ Mitsubishi Attrage นะเบี้ย 12,000นะฮะถ้ามาทำกับผู้การประกันภัยก็จ่ายเพียงแค่10,000 กับ 700เนาะ ก็คือ ให้ส่วนลด นะครับให้ส่วนลดของ สมาชิกของผู้การประกันภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลูก พืชผักเอาไว้กินนะก็จะเป็นพืชผักกาดหอม นะครับ นี่จะเป็นช่วงหลังบ้านนะครับหลังกระท่อมน้อย ก็จะทำเป็นแปลงผัก นะครับก็ขึ้นแปลงไว้นะฮะ ช่วงนี้อากาศเย็นจะเข้าฤดูหนาวเต็มตัวก็แนะนำให้ปลูก ผักกาดหอม นะครับ ผักบุ้งจีนคะน้าอะไรแบบนี้ชอบอากาศเย็นๆเนาะ นี่ก็จะลงกล้วยไว้ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า นะครับตะไคร้อันนี้มาดูแปลงทดลอง ถั่วฝักยาวนะครับอันนี้กินมา2 เดือนแล้วก็ยังออกต่อเนื่องนะ ฝักก็สวยครับไม่มีแมลงรบกวนนะครับ เหลือกินครับก็เก็บไปแบ่งข้างบ้านบ้างนะครับแล้วก็ มี แม่ค้าเนาะร้านส้มตำเขาก็ สั่ง ให้ไปให้นะ เราก็ มันเหลือกินแล้ว แจกเสร็จแล้วก็เอาไป ขายได้นะครับ ฝักสวยๆนะครับ อันนี้เราใช้ ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับก็ปลูกธรรมชาติแล้วก็ใช้ น้ำหมักชีวภาพนะก็ พยายามทำเองนะครับ ทำเองหมักไล่แมลงนะครับแล้วก็บำรุง ต้นอะไรแบบนี้นะครับผม ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตไป เช้าแล้วก็รดน้ำนะ ดูต้นไม้เนาะ ช่วงสายๆเราก็ เข้าเรียน ออนไลน์นะเกี่ยวกับอาชีพประกันภัยของเรา นะก็ทั้งวันก็จะมี การเช็คเบี้ยแจ้งงานในกลุ่ม นะที่เราได้สร้างทีมงานไว้เนาะนะครับ ถ้าใครสนใจ จะ มาร่วมทีมขายประกันรถยนต์หรือประกันทุกประเภทนะฮะก็ ติดต่อมาได้ทางช่อง YouTube ได้เลยแล้วก็นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับผมหรือ มาที่ Line ID นะครับ SP94666 นะครับ หรือเบอร์ติดต่อ 0928983238 นะครับผู้การประกันภัย ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษา ให้ตลอด อาชีพเลยนะฮะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอด อันนี้ก็เป็นกอง ปุ๋ยหมักเนาะ แล้วก็มีวัสดุที่จะมาทำปุ๋ยหมัก ว่าไง หนุ่มน้อย อันนี้ก็ของข้างบ้านอีกบ้านหนึ่งนะฮะก็มาอยู่ด้วยกัน เชื่องครับ นี่ก็ จอดรถได้ ยัง ไม่ได้ทำหลังคานะก็เอาแค่สแลนไปก่อนเนาะ อันนี้ก็อยู่กับคุณปู่มาอันนี้31ปีนะครับรุ่นนี้นะครับ31ปี เป็น ก็รุ่นเขาเรียกรุ่นคลาสสิกแล้ว เราก็เก็บไว้นะครับ ครับธรรมชาติ นะเสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับ ครับผมวันนี้ก็ ขอ ให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ ตั้งเป้าหมายนะครับว่าเรา จะใช้ชีวิต ของเราแบบไหนเนาะ การประกันภัยก็ อาชีพ พนักงานประจำนะก็อยู่ใน บริษัท เป็นพนักงาน ตั้งแต่อายุ 22นะ จนใกล้เกษียณแล้ว นะครับก็ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วครับ เราก็ตั้งเป้าหมายให้มัน สุดไปเลยเนาะว่าเราจะอยู่ตรงจุดไหน ในวัยเกษียณนะครับก็ขอเป็น อยู่กับธรรมชาตินะ ดีกว่านะครับผมก็วันนี้ก็ขอ ลาก่อนเนาะลาไปก่อนวันนี้